สวัสดีครับ คลิปสินค้าไอเดีย eBay นะครับ ขายดี ขายกำไรดีนะฮะของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ ชิ้นนี้เป็นการขายของเก่านะครับ ที่กำไรดีนะครับ จั่วหัวมาก่อนเลยฮะ 350 เหรียญครับ10,000กว่าบาททีเดียวนะฮะ ผมอัดคลิปวันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์เพิ่งขายไปวันที่ 8 เองนะครับ 3 วันที่ผ่านมา แต่ก่อนอื่นนะครับ ขายของนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะฮะเพื่อนๆที่สนใจเรียนกับ oatonline นะครับ โปรควบครับ ไม่ว่าจะเป็นจับมือทำหรือเรียนแบบออนไลน์ดูคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้เรียนปุ๊บคุณไม่ต้องเสียแชร์เครื่องมือเพิ่มละ รับไปทันที 2 ปีครึ่งฮะ30 เดือนนะครับ แล้วก็โปรล่างนะฮะเรียนออนไลน์ลดจาก 3,500 ไม่มีเครื่องมือนะฮะลดเหลือ 2,210 บวกเครื่องมือให้ใช้ 1 เดือนเพื่อหาสินค้าขายดี บวกกับเทคนิคสร้างยอดขายเงินล้านนะครับบน eBay อ่ะ เข้าเรื่องกันนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะราคาขายผมเจอจากเครื่องมือของ oatonline ครับ ตัวนี้เลยนะฮะเครื่องมือเพื่อนๆกดอะไรปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอสินค้าที่ขายได้แล้วบน eBay สินค้าจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแปลว่าขายได้แล้ว แถมยังแบ่งเป็นประเทศไทยหรือสหรัฐได้ด้วยไม่ใช่ทั่วโลกนะครับพูดผิดนะฮะนี่อย่างตุ๊กตาตัวนี้นะครับเห็นไหมคนไทยขายได้ถึง 40 ดอลลาร์ค่าส่งอีก 12 ดอลลาร์นะครับ 1,500 กว่าบาทเลยนะครับ อ่ะก็คือเครื่องมือของ oatonline ตัวนี้เลยนะครับ จะทำให้เพื่อนๆมีไอเดียแน่นอน แล้วผมก็ เจอเครื่องมือจากของตัวเองนี่แหละ <laughs> ที่ทำมานี่แหละนะฮะเป็นของเก่าครับ เป็นเหมือนกระดิ่งเห็นไหมฮะกระดิ่งแล้วก็รู้สึกจะเป็นภาษา ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ เอาง่ายๆเราเจอของที่เราไม่รู้อ่ะแต่มันขายได้อ่ะแล้วถ้าเกิดเราไปเจอเฮ้ยอันนี้เราเคยเจอว่ามันขายได้ แล้วมันมีส่วนต่างนะครับของกำไรทำไมจะไม่น่าทำนะฮะชิ้นนี้ขายบน eBay นะครับเนี่ยของ Use นะครับ 10,400 กว่าบาทเชียวนะครับ บอกเลยว่ามีกำไรแน่นอนนะครับ อ่ะโค้ดนะฮะ G11022021W2 นะครับผมย้ำอยู่เสมอนะครับเพื่อนๆนะ ไม่มีอะไรมาก นี่เลยนี่มีเพื่อนเอาไปทำตามที่ผมพูดด้วยนะครับนี่คุณอุสมานนะครับ ลงทุกวันวันละชิ้นวิเคราะห์ keyword เขาลงอาทิตย์ละ6วันแล้วก็หาสินค้า1วันนะครับ2เดือนนะฮะเขาเริ่มต้นธันวาถึงมกรา2เดือนเท่านั้นนะครับ ยอดขายฮะ 100,000 บาท และเขาก็บอกเขาไม่คิดว่าถึงจุดนี้ได้แค่ลงทุกวันเท่านั้นเองครับวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword ลงทุกวันนะฮะช่วงโควิดมันทำอะไรก็ยากไปหมดครับมีไม่กี่ธุรกิจหรอกที่ทำได้และขาย eBay จับเสือมือเปล่าได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเรามีหลักสูตรเงินล้านหาสินค้าเงินล้านบน eBay โดยไม่ต้องลงทุนก็มีนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นจับมือทำหรือออนไลน์ก็ติดต่อสอบถามได้เลยฮะที่เบอร์ 0661599399 สแกน QR Code คุยกันก่อนก็ได้หรือเข้ากลุ่มรับข่าวสารฟรีก่อนก็ได้นะครับ และเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ง่ายๆครับเพื่อนๆ ง่ายสุดๆ คุณเจอคลิปนี้บน YouTube ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าเกิดเจอช่องทางอื่น Facebook YouTube ไม่ใช่ดิ Facebook หรือช่องทางอะไรก็แล้วแต่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจก็ได้ครับ แต่อยากให้ติดตามในช่อง YouTube มากที่สุดนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ